ไปรอบนั้นนะดีแต่เขาให้เหมารถสองพัน
ไปรอบ ไปรอบนี้พวก
สบายดี
บาท
เราจะไปเซอร์ไพรส์นางนะทุกคน
ทุกคนวันนี้โอนสิพาทุกคนมาเห็น
อืม
อันลินดาสาวจากลาวแล้วก็เอื้อยล่าเนาะแล้วก็
เนาะ
ชอบหัวข้อ
แล้วก็สายฝนท้อง
อ้ายสายฝนทอง
นี้จัง
ประเสริฐ
ประเสริฐเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องเรื่องวันที่สามสิบว่าจะได้ไปวันเกิดอันเออจะได้ไปอันคอนเสิร์ตคำลาวงละครบ่
เลย มาเที่ยวอุดรชวนหน่อยนะครับ เพื่อนสาวที่นั่นเพิ่นว่าเพื่อน โอ้ยเขาแมนอ่าไอ้ฝนไปใช่ละ
มื้อนี้ก็จะมาเคลียร์ประเด็นกันทุกคน
ไอ้ฝนแมนมากเลยนะ
เนาะ มาเว้ากันเลยอะ
เอาเขา
เขาบอกว่าเธอเพื่อนสาวที่ไหนเออ
จะก็มาขอบใจเขาก่อนไหม
สองพันบาทใกล้วันก่อน
เพื่อนสาวต้องอย่างไงคะ
ขอบคุณ
โดย
สาย
ค่
อะ
แท้ค่ะ
ะ
สายแท้ค่ะ
สวัสดีจารินดาบ่อือ
สายแท้เตะบอลนะคะ
อืม
หือ เดี๋ยวไหน
ไม่เห็นสนใจคอมเมนต์เรา
ที่
เนาะ
เลย ขอโทษเด้
โอ้ขอโทษเด้อ
ขอโทษหลายๆ
อ
ทุกคน
เด้
สาว
บัง
อ
สาวเสื้ออภิชาติฟาร์ม อันนี้เป็นของปลอมนะคะทุกคน
<laughs> ของปลอมค่ะ
โอ้
อยากได้แฟนเป็นคนลาวโอ้ยทุกคนนี่เนาะ
ย ของแท้เขา เอาให้
อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าทรงเอ
ของแท้อันนี้เขาเอาให้เด้อทุกคน
นะทุกคน น้องปาบูไลฟ์สดวันนี้
ว่าอย่างกำลังมา
วันนี้เจขาวไปวันที่ห้าสามสิบน้องปอปีเออน้องน้องปอบูตีถ่ายหนังครับเอ้าไอ้ปาบูบ่ได้ไปว่ะ
เอ้ยปะวูถ่ายหนัง
อ๋อ
ถ่ายหนังไอเจียแปซิฟิก
บ่
ที่นั่นฝนตกไหมครับทุก
น้องเสื้อขาวน่ารักจังเลย
อืม
คนบอกด้วยจ้า
อย่าญาติกันเว้าหลาย
เพราะว่า
หัวข้อเรื่อง จริงดี ลินดางามแต่แต่เจ้าชอบครับ
ว้าย sorry sorry
ที่นั่นฝนตกไหมครับทุกคนเพิ่นว่าอยากช่วยสนับสนุน
กล้องค่อยคือบ่แจ้งอ้น
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่า
อยู่สาว
กล้องค่อยให้สิแจ้งกับกล้องเจ้ามันคือบ่
เป็นหยัง
อยู่ใส่เขาว่าสาวอภิชาฟาร์มไอ้ฝนว่าไปวะ
แจ้งว่ะ
บ่เราเว้าแท้ หลายคนเชื่ออ่านโมเมนต์ไม่ทันแม่น
ค่อยยันยันยันข้าวสงไทยหนัง
เจ้า
น้อง
เอา
ก็สิถ่ายหนังวะ
พี่เจ เมนคนก็ไทย
เอาให้ค่อยถ่ายเลยเด้อ
เพราะว่าสวงวันที่สามสิบทุกคนสายฝนจะถ่ายหนังภาพยนตร์
อืม
เออสายฝนก็เป็นพระเอกอ่ะ
เอา
โอ้
อืมสายฝนก็ดาราท่านหนึ่งอะเนาะ
สายฝนสายฝนเป็นดาราท่านหนึ่งไง
โอ
เพราะว่า
้
ถ้าว่า
จะถ่ายหนังเข้าโรงภาพยนตร์ที่ลาว
โอ้ถ้าว่า
เนาะ
เออ
ถ้าว่าขาดคนเอิ้นค่อยได้เด้อซั่นน่ะ
อย่าแย่ง
เล่นทาย
เจ้าบ่เป็น
กันเว้า
ฮอตก็สิ
ดาราเด้
หลาย
อ๋อ
อ๋
<laughs> โอ
เธอไม่ใช่ดา
อ
้
รา
แรงอะ
ผู้บูลลี่
เธอก็ไม่เข้าใจ
เออ
แรงม
สิ
เธอเป็นยูทูบเบอร์ฉันเป็นทั้งดาราฮอลลีวูดทั้ง
าก เออ เขาเป็นดาวตอก
ว้า
ยูทูบ
ตอก
ว
เบอร์ดาวติ๊กต็อก
เขาเป็นดาวตอกตอก
ฉันก็เป็นดาวติ๊กต็อกเหมือนกัน
เอาคันจะเว้าไปคันจะเว้าไปอันใดสิม่วน
พี่ สองจุดสี่ล้านไม่ใช่คนเหรอ
เนาะ
เออ
ลินดาเมื่อไหร่จะโตโลครับยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ดีแล้วแบบนี้ลินดาชอบ
อืม
<laughs> อย่าแย่งกันเมาเพิ่นมา
เนี่ย
<laughs> โอ๊ย
เขาคุยกันข้างนอกอะ
ซีบ่แย่งเลยจังไหนคนเยอะปานนี้นะ
เออ คนสองร้อยคนคุณเนาะอย่าแย่งกันสิอืม
นะทุกคนนะ ชอบน้องชอบน้องล่ามน่ารักครับลินดาครับอ่ะทุกคนไผ่เข้ามาจะให้กำลังใจพวกเราก็ให้ได้เนาะเพราะว่าวันที่สามสามสิบน้องลินดาก็จะได้ไปแต่ว่าไอ้สฝนนี่มันเนี่ยจะได้ไปบ่
ถ่ายเข้าโรงบอสัน โรง
<laughs> ลงหนัง
โรงภาพยนตร์
ลง <laughs>
เออ เมเจอร์น่ะ ถ่ายเข้าเมเจอร์
เออ
ถ่ายเข้ามาจอ
ติวติวติว
ถ่ายเข้าเมเจอร์ทุกคนทุกสาขาในประเทศลาว
มัวแหละ เมส นี่ โอ้ เอฟ ซี นิวซีแลนด์เด้อโอ้ขอบใจเด้อน้องลิน้องลินดาปาบูปาบูไปใส่คือบ่เห็นช่วงนี้
จะได้
ช่วงนี้ปะบูเฮ็ดเวียกหลายเด้อ
ลินดาเต้นให้ดูเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม น้องอ้นอวบดีน่ารัก <laughs> ลินดาเต้นให้ดูหน่อย
เอฟซีนิวซีแลนด์น้องลินดา สาวประวง
สายฝนจัดสิโซ
ต้องต้องให้กำลังใจไอเซโฟนเนาะไอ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 กำลังไอเซโฟนเราจะอันจะสู่สเต็ปการฟ้อนให้
แล้วไปโทษทีเพิ่นวะ หนังยังก้อย
ใช่
ดู
ฝนหลอกหน่อยๆชื่อหนัง
หนังจักซื้อหนังยังยังบ่ฮู้ว่าซื้อหนัง
เนาะ
<laughs> ตา
แต่ว่าไอเซโฟนจะได้ไปเทบอนอที่สามสิบมีเนาะ
ย ยังบ่ฮู้เนาะ
ข้ามท่านแล้วก็ไป
เนาะ
แคปไม่ทันขอใหม่ได้เลย
เวลาจะกดอยู่บ่ของเจ้า
หึกดเลยดิสนะมันมันออกแล้วแสดงว่า
บ่ฮู้เลยค่ะ
สี่สองสี่หนึ่ง
ใช่
โอ้ยยังแล้วกันแล้ว
หกสี่หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งค่ะเราจำได้แล้วทุกคน
นี่ทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคแคปแล้วเนาะ
อ่ะทุกคนแคป
เราจำได้แล้วแหละทุกคนจำได้แล้วสี่สองสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่ง
โอเคนะ ได้
หนึ่งแปดค่ะ
สาโอนไปแล้ว
สาวอ้นไปละอุ้ยไปแล้วบอกไอ้มอสไอ้มอสจะไปแล้วเหรอ
บอละละ
ที่นอนแล้ววะเฮาเฮาเฮาพูดจังนาทีละ
ละละ เราถามว่าโอ้สิไปบ่วันที่สามสิบนะโอนยังบ่ทันรับปาก
เอา
ตอนนี้ยัง
เนาะ
จำได้แล้ว
ยังยี่สิบนาที
ยังสี่สิบ
ครับ
เนาะทุก
นาที
คุณ
คน
ทุกคน
มงคล
เขาชื่อโอ้นหน้าตาก็น่ารักเหมือนตัวอ้นเลย
ตา
แมน
เซิร์ฟเซิ
รู้จักตัวอ้นนี่
ร์ฟ
ตัวอ้นโตน้อยๆหั่นนะตัวอ้นโตน้อยๆโต
เซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟหมาคาบเกิบเข้าป่ามันนับ
โตตะมุตะมิหั่นนะทุกคนสาวลาวสวยทุกคนครับอ้น
กี่ร้อยคน
อ้นบออ้นบอหมายเลขที่ไลฟ์สดทุกครั้งลงทุกครั้ง
คืออะไรอ่ะ จำได้เลย
ไม่อย่าง อ้นบอหมายเลขที่ลงที่ที่ลงไลฟ์ทุกครั้ง
ลินดาแม่บอกให้กลับบ้านไปซักผ้า
ไม่อย่างไอซาโล
ใคร
อ๋อ
เซิร์ฟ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 มาเล่นเกิบ
ไอธีรศักดิ์
มาเข้าวัด
พอยัง
ไอธีรศักดิ์บอกว่าลินดาแม่บอกให้กลับบ้านไปซักผ้า
อ่าทุกคนเนาะ โอ
ซักแล้วไง
้
ยังตากอยู่ยังบ่แห้งเลย
ซักแล้วไง ก็ซักทุกวันอยู่เนาะ
ยังบ่ตอบพี่เลย
ตอบอย่าง
ใครใจดีสามารถส่งเสื้อ
เนื้อโลจักบาททางนั้น
อันใด
แสน
สอง
ป้
สามสิบ
ร้อยกว่าบาท
านิจาอาเทอาวะเอ
แสนสามสิบ
เออไม่เป็นไรหรอกสองร้อยกว่าบาท
ไม่นั่นเด้อ
สองร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า test test test
โอ้ จำได้ธนาคารไทย
test
ก็สองร้อย
พาณิชย์โดยขอบใจเด้อลินดา
สองร้อยกว่า
ร้อยหนึ่ง
โนวัส
บาท
หกสิบ
ภา
ห้าพันก็สองร้อยพอดีเอ่ย
อืม เออโลละเออ
แสนสามสิบ
อืม
โลละสองร้อยค่ะ
โลละสองร้อยเด้อ
อ้าฮะไอสาโลกอยวันนี้เงินเต็มกระเป๋าแน่ๆโอ้บ่เต็มไอสาโลบ่เต็มเด้
ที่ อ่านผมเถอะอุ้ยขออภัยคุณธีรพัฒน์ด้วยนะคะอ่านแล้วนะคะ
อ ข้อ อืม ขอเฟซบุ๊กสาวเสื้อขาวหน่อยครับ อื
Facebook
ม
อ่าล่าเลยนะคะแอดเข้าไปเลยค่ะล่าค่ะ
อ่านผมเธอโอ้ยขอโทษเด้อที่อ่านบ่ทันนะทุกคน โอ้นจะมาขอนแก่นวันไหนพี่จะไปรับอ่านอ่านอย่างก็ไอ้คุณวะไอ้สุดวะ
ไม่ใช่
ไอ้ขุนเนาะ
ไอไอไอซุน
อันโอนทันยังบ่ทันฮับป้าบ่โอนจะได้ไปบ่ทุกคนถ้าเบิ่งตามตัวจริงถ้าเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ลินดากินกิโลอิ่มลิดากินกิโลอิ่ม
ยี่สิบแปดแล้วโอนสิให้คำตอบ
ฮะ
กินกิโลอิ่ม
กินกิโล โลเดียว
โอนไปแล้วมันโอนไม่ได้มันบอกยอดเงินไม่เพียงพอ โอ้ยอีตนเด้
โลเดียวก็อิ่มแล้ว
เอ้อ ใช่
อยู่ทางมุกดาหารหรืออุบลอยู่เวียงจันทร์ค่ะนะคะอยู่เวียงจันทร์นะ
นี่เห็นบ่ อยู่เวียงจันทน์
จะมาเป็นของขวัญให้ทุกคน
อ่ะ
ผูกโบก่อน
หนุ่มหนุ่มรถจากห้างลินดาไปนำอ้ายบอซ่า
ไปใส่
น
ปากกล้วยบ่
สบายดีสบายดีไอ้เสน่ห์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
เอฟ ซี เป็ดน้อยค่ะสวัสดีนะคะลินดาน่ารักจังเลยนะคะ
อีกสิบเก้านาทีเลยทุกคนเข้ามาคุยกับพวกเราได้
สารทองสวัสดีค่ะ ทุกคน ใช่แล้วก็ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยนะเผื่อเรามาไลฟ์ทุกวันนะคะ
ใช่
พยายามมาทุกวันเลยค่ะ
ไลฟ์ขนาดนี้ยังไม่ได้แฟนเลยนะคะ
เออพยายามอยู่
โสดทุกคนเนาะครับโสดทุกคนจ้า
โสดค่ะ
โสดมากเลยนะคะโสดตัวเท่าฝาบ้าน <laughs> ไอ้ฝน
ต้องการหาแฟนค่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ฝนมีแฟนคนเดียว
โสดเท่าทุ่ง โสด
มีใครมีใครอยากให้อันมีใครมีใครอยากเป็นแฟนแฟนสาวลาวบ้าง
โสด
คอมเมนต์มา
เคยมาไทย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 ครับ
ไอ้ฝนบอกว่าโสดมาก
คน
อะไร
คนอย่างคนข้ามเมนเลยไปก่อนมองเด้อมอง
อาบข้ามเม้นเลย
ไปก่อนเด้
บน
ไปก่อนเด้
อมอง
อ๋อ
อโว้
บน
คอมคอมเมนต์มาหลายขอโทษเด้
ขอโท ษ น้องหลายไม่มีคนเยอะจะเอาคนหลัง
อ
น้องล่าจะมี
เพิ่นว่าฮี่มา เอา
มีคนยื่นสมัครเยอะไหมครับต้องยื่นก่อนนะ <laughs> ต้องยื่นก่อนนะเราต้องไปเรียบเรียงดูก่อน
พี่ธีรพัฒน์ชอบน้องลินดาพนะขอบคุณค่ะ
ลินดาไปเรียบเรียงดูซิว่ามีคนยื่นมาเยอะไหม
ใช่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 
ตอนนี้ยังไม่มีใครยื่นมาเลย
ให้ลินดาเรียบเรียงให้อยู่นะคะ
พอแล้วเมียรับรับมาเคยเคยมาไทยบ่ครับโอ้นี้ยังบ่บ่เคยกด
พอแล้วเมีย
จะเกินเวลาเด้อสิออกไปกินส้มตำฮอบดึกโอ้ยอยากกินเด้
เอ้ยโอนเอ้ยโอนเคยไปไทยจากเตือบ่
ฝากส่ง
เคยไปตั้งแต่ตอนพันเอาอัน
ตั้งแต่ตอนเลย
อืมอืมสามปีหลัง
บ่ไปบึงกาฬวะหรือว่าไปฮอดกันเลย
ไป ไปบึงกาฬท่านที่ซื้อไปซื้อเครื่อง
อ่านภาษาไทยเก่งจังครับผมอยากอ่านภาษาลาวได้บ้าง
เอ้ยโอนผ่านเคยไปไกลจากเทื่อ
เนาะ
พี่ต้องไปฝึกอ่านเยอะๆนะคะ
อ่าน ตอนที่อ้นไลฟ์สดเมื่อวานนี่นะเขาอยากให้อ้นไป
เสื้อขาวมีช่อง YouTube ไหมมีค่ะนะคะ
แต่
ล่าสาวปากกระดิ่งนะคะ
แต่อ้นฮันยังบ่เคยไปไก่ใดแต่ว่าสุดนี้คันได้ไปก็คือสิไปไก่สุดเลยแหละ
ไม่เป็นไรครับ แต่อยากให้รู้ว่าน้องลินดาจะฮะจะจะให้ไหม
เบอร์โทรที่บอก
ให้อะไร
ไม่เป็นไรครับ คุณธีรพัฒน์
งง
ให้อะไรขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ แค่อยากรู้ว่าน้องลินดาจะให้ไหม
ให้อย่าง
ถ้าไม่ได้ก็จะได้เลิกหวังครับ
ยังไม่เคยไปเที่ยวประเทศลาวมาเด้
อ๋ออ่านหน่อย
อ
โอ้มาเด้
อ่านอ่านแล้วนะอ่านแล้วนะอ่านกำลังพยายามอ่านอยู่นะทุกคนนะ
อมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกค น
คนนั่งคนนั่งรักมากครับ ชอบครับ
ทุกคนอย่าลืมไปอย่าลืมไปกดติดตามโอซาลาวดีเด้อทุกคน
ขอบคุณค่ะ แชร์เข้ากลุ่ม คน
บ้ากามเลยครับโอ้้ย
บ้ากามแล้วโอ อย่าแชร์คนไปหึงแล้วนี่เนาะ
แชร์ไปเลยไม่เป็นไร
แชร์ไปเลยค่ะ
ทำไมพี่แสแค่นี้คะ
เออ
แชร์ไปอีกสิคะ
เออแชร์เยอะๆค่ะ
แชร์ ใช่เพราะว่าไลฟ์นี้ของก็ไลฟ์มาหาแฟนอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ
อยากจีบลินดาให้น้องชายแท้ให้น้องชายแท้
คนไหนส่งรูปมาเลย
น้องจีบสาวไม่เป็นป้า
ใช่
โอ้ย
พี่รู้ได้ไงว่าพี่น้องพี่จีบจีบ
พี่อย่าบอกว่าจีบสาวไม่เป็นเขาแค่ยังไม่เจอคนที่เขาชอบ
ให้มา
เออ
วันที่สามสิบน้องนิดาก็จะทำแบบนี้ไปแล้วก็ใส่ชุดนอนแล้วก็เราก็จะไปเต้นรำวงกัน
สาวลาวชอบหนุ่มไทยหรือหนุ่ม หนุ่มลาว
วันเจอ
เลย
ครับ
เป็นของขวัญ
ถ้าให้เลือกชอบหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวเขาบอกว่าถ้าให้เลือก
ชอบคนที่ชอบเรา
อืม
เออชอบคนที่ชอบเรารักคนที่รักเรานะคะ
ใช่ รอ รอโอนสามสิบนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารนอนรับแล้วโอ้ยขอบใจเด้อ
บางครั้งอ่ะ
โอ้ยอันนี้ก็เตือนให้เตือนมาเนาะ
บางครั้งอยู่เฉยๆก็รักนะสินะถ้าคนมันจะรักอ่ะอยู่เฉยๆก็รักค่ะ
อืม คนคนเขาจะรักอยู่ดีเสือเขาก็รักถ้าคนไม่รักแต่ทำแทบตายเขาก็ไม่รัก
ใช่
อ่ะ
คนอวบชื่ออะไร
โอ้ ซื้อน้องอ้นค่ะอ้นสาวลาวเด้
อยากไปลาวเดี๋ยวขี่รถไฟไปขี่มาได้เลยค่ะ
อ ปั๊บ มือ มือ มือนี้คนเมืองหลายเลยนี่สองร้อยปลาย
อยากมีแฟนเป็นคนลาวครับอยากมีแฟนเป็นคนลาวก็ต้องจีบคนลาวรักคนลาวนะคะขอคนลาวเป็นแฟนนะคะถ้าคุยกับคนไทยไม่ได้คนลาวเป็นแฟนนะคะ
ใช่
อ่าจีบน้องลินดาค่ะหวานหลายช่องนี้ป้าดหวานบอกลินดาหามดสิ นางล่ะเจ้ามักผู้ชายไทยหรือคนลาว มักไผก็ได้
ผู้นี้ว่าปริญญาไม่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ก็คือมักคนที่เขามักเฮานะคะคนที่ฮับเฮาได้นั่นแหละ
โอเคครับทั้งสามคน
โอเคครับอยากได้ทั้งสามเลยหนึ่งสองสามนะคะ
จีบน้องโอน
หนึ่งสองสามสลามขึ้นบกค่ะ
อืม
สี่ห้าหกต่อสิ
ป้าป้าเน็ตปิงไปไป
พูดภาษาลาวให้ฟังหน่อยครับรอฟังอยู่ ว้าภาษาลาวเปิดฟังได้ไหม
เอ็มก็ว่าภาษาลาวอยู่เจ
แวะมา
เออ
ตัวนี้นะเออ
อุบล
เอเริ่มมาว้าแต่ภาษาไทยอะ
นี่
แวะมาอุบลห้ำกวนป่าป่ากล้วย
จาอ้นอืม
เออ
สาวโอนอยากป่าเพชรลำเพลินบ่
แบบ โอ้ยอยากจะปาอยู่เป็นสปอนเซอร์ให้เอ็มเนี่ยล่ะ
คน
เออ
คนจนห้ามมักได้บ่
มักอยู่มักเจ
เออ ว้าภาษาลาวให้ฟังกว่านี้
อย่า อย่า อย่าแม่ห้ามฮ้องต่อ
เข้าใจสำหรับคำตอบ
เธอ อันถ้าบ่แม่นคนกรุงเทพและอันบ่แม่นอันคนบุรี
คน
สุรินทร์
สุรินทร์แต่เธอใช่
แต่เธอ แต่เธอคือคนที่
แต่เธอ
ใช่อืม
ใส ผัวพูดไทยบ่ได้
บ่าวเสียงลายฮักเด้อ
มักน้องลินดา เจ้าจีบได้บ่
ถามว่ามักผู้ใดมักเจ้าหันได้บ่สินะ
อืม โอ้อยากมีเมียสามคน
อัน
เนาะ
เธออันบ่แม่นคนกรุงเทพและเธอก็บ่แม่นคนสุรินทร์แต่เธอเป็น
ไอจันทรา อืม เป็นคนที่ใช่เลยเออ
แต่เธอไม่ใช่เลยอีหยัง
ใช่
แต่เธอแม้นเลย
อ่าทุกคนคลิปนี้เราก็สิไลฟ์มาหาแฟนกันเนาะ
แต่เธอใช่เลยแต่เธอแม้นแม้นแต่แต่
บ่าวบ่าวเชียงรายกะฮักเน้อ
มาซุ่มแซวกันว่า วันที่สามสิบหั้นเราจะได้ไปบ่เรามาลุ้นกันแล้วคลิปนี้ก็คือเราสิมาสปอย
จบไลฟ์
จบไลฟ์ไปไหนกันต่อ
เรื่อง หาหาหนุ่มไทย
นอน
นอนค่ะทุกคนนอนค่ะ
ทุกคนถ้าใครอยากได้ภาษาสาวลาวนะ
อยากมีเมียสามคนครับ
คอมเมนต์มา
น้องลินดาที่สุดอย่าลืม
เพราะว่า เพราะว่าคลิปนี้หันสิปล่อยให้อัน
เบอร์โทรไลน์เน้อ
อืม
สิปล่อยให้จั่งใดสิปล่อยให้อันหนุ่มไทย
เสื้อขาวสวยครับขอบคุณค่ะ
หนุ่มไทยได้คบกับสาวลาวจั่งซี้นะ
ลินดาเคยมาเที่ยวมาเที่ยวเจียงใหม่หรือยังครับ
ถ้าน้องลินดาทำคลิปสนับสนุนครับ
ยังค่ะ
เห็นแล้วน่าฮัก
ได้
น้องลินดาเคยมาเที่ยวเชียงใหม่บ่ ยังบ่เคย
ยังบ่เคยไปเด้
ลินดาน่าฮักแต๊ๆ
อ
เป็นเพิ่นเหรอวะแม่นเพ้อวะ
ฮู้ฮู้เลยลินดานะฮักแต่แต่
ข้ามมาอัน
สิไปท่าฝรั่ง
ได้เห็นก็สบายใจแล้วอ้ายอันหวัดดีสาวโลกโลก
เออ
นางล่าเว้าหวานว่าซั่น
ก็
สิอัน
นี่
สิปะทะฝรั่งอ้ายวะ
โอ้
ในใจอยากได้ทั้งสาม ลองดูอัน
เหมือน
ลองดูเมื่อน้อย
ลองดูเหมือนน้อย
เหมือนน้อยปินดา
พี่ลินดา แต่แต๊สว่าโอ้ย
อืม แต่แต่
สวัสดีเพิ่นว่า
สบายดีสาวๆเคยไปเที่ยวทะเลบ่ยังเด้
สาวเคยไปเที่ยวทะเลบ่ บ่เคย
อ
จักไปอยู่ทุกคนจักไปอีหลีเด้อ
อยากเห็นเคยเมืองปากกระดิ่งเด้อ
เอออยากเป็น
จักเป็น
ว่ะ
เออ
นึกว่าอยากเห็น
มาเปย์ละแม่ อ่าโดยโดยทุกคนคลิปนี้เราก็จบ
มาเปได้เนอะทุกคนเนอะ
พี่กบ
ส่ำนี้เด้อเนาะ
หา
คลิปนี้เราก็สิมาปล่อยเรื่อง
เบิ่งซีรีส์ละ
หาหนุ่มไทยทุกคน
โอ
หาแฟนไทยเนาะ
้ยเบิ่งซีรีส์อีหยัง
ถ้าไผอยากได้ภาษาลาวก็นี่ทุกคนเนาะ
เออ
อ่ะคลิปนี้ไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบา
นี่ขอบเจอหลายๆเนอะไอ้
ย
โอ้
สาวโลกเนอะขอ
ยสโลเป็นตา